สวัสดีค่ะ วันนี้เมียช่างพามา รู้จักกล่องแดงนะคะ ตัวนี้เป็นกล่องคอนโทรลนะคะ รถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า จักรยานไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า สามล้อไฟฟ้า มาดูกันเลยค่ะว่าสายไหนคือสายอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าจะไม่มีภาษาไทยบอกวันนี้ช่างทองได้ แกะภาษาไทยออกมาให้ดูนะคะ ประมาณนี้เลยเนาะ
โฟกัสตรงนี้นะ ตรงโวลต์ตรง วัตต์ ตัวนี้พันห้าร้อยวัตต์นะครับตัวนี้นะ อันนี้เราก็เลื่อนออกมา เราจะมาดูสายนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบวกลบนะครับ บวกลบของ แบตนะ ตัวนี้จะเข้าที่หกสิบโวลต์นะครับ ตัวนี้บวกนะ ตัวนี้ลบนะครับ ลบสีดำ
ตัวนี้ลบนะคะ สีดำลบนะคะ สีแดงเป็นบวกนะ
เราจะมีสายสวิตช์นะครับ สวิตช์ก็ได้ต่อแล้วเป็นสาย สวิตช์เปิดกุญแจนะครับ ไอ จี นะ ก็ใช้สวิตช์ตัวนี้จำลองขึ้นมานะครับ เสียบเข้าไปเลย
อันนี้คือสวิตช์ค่ะ
เราก็ได้สวิตช์แล้ว แล้วก็ มอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็นี่นะครับ มีสีบอกนะ เหลือง
ใส่ให้ตรงสีเลยนะคะ
ตัวนี้ก็เขียวนะครับ เขียวตรงนี้นะ ไอ้ตรงท่อหุ้มไม่ใช่นะครับ
ต้องดูที่ตรงสายไฟนี่เลยนะคะ เพราะว่าตัวสายมอเตอร์ค่ะ เป็นของลูกค้านะคะ ส่งมาให้เมียช่างเช็คนะ
นี่น้ำเงินดูตรงนี้นะครับ ตรงที่นิ้วชี้นะ
ดูตรงที่ปลายสายตรงนี้เป็นท่อหดนะคะ ที่เจ้าของล้อเขาทำไว้นะคะ ให้ดูตรงนี้นะ มีเขียวน้ำเงินเหลือง ก็ให้ตรงตรงนี้
ก็ พวกนี้ก็จะเป็น
นี่ค่ะ ให้ตรงเลยนะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ เอาสายเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ ชุดนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์จะแยก ของเซ็นเซอร์ต่างหากอยู่แล้ว สีตรงนะครับ
สีตรงๆแหงนดูก่อนค่ะ
แดงแดงดำ
วิธีดูปลั๊กดูยังไงคะช่างทองแป๊บนึงค่ะ
แดงดำ เหลือง เหลืองเขียวน้ำเงิน เหลืองเขียวน้ำเงิน แดงดำ แดงดำจะอยู่ฝั่งนี้นะ อันนี้แดง อันนี้ดำนะครับ โอเค แล้วก็ปลั๊กนี้ เสียบเข้าไปเลยครับ ตัวนี้จะเป็น speed หนึ่งสองสามนะครับ นี่นะ ตัวนี้จะเป็น เสียบแล้วถอดเลือกทิศทางหมุนนะครับ มันจะได้สองมันจะมีสองตัวนะครับ แล้วแล้วแต่ล้อแล้วแต่ มันจะอ่านค่าเซ็นเซอร์นะ ชุดชุดนี้ก็ใช่นะครับ
คือสองชุดแล้วแต่ล้อเนาะว่าตัวไหนมันจะ
สองชุดแล้วแล้วแต่ล้อ
เข้ากับล้อนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นชุดนี้เป็นการขโมยนะครับ การขโมย อันนี้การขโมย ตัวนี้เป็นจ็อกกิ้งนะครับเห็นไหม เป็นจ็อกกิ้ง ตัวนี้เป็นถอยนะครับ โอเค แล้วก็มาชุดแรกก็เป็นไฟนะครับ ไฟสวิตช์ ไอ จี นะครับ ตัวนี้เป็นสัญญาณหน้าปัดนะครับ เป็นแบบบอกแถบสถานะนะ ตัวนี้เป็นบอก ไมล์เป็นตัวเลขนะครับ ดิจิตอลนะ ตัวนี้ก็เป็นเบรกต่ำนะครับ นี้เบรกสูงนะ นี่เบรกต่ำ เบรกต้องต่อนะครับ เพราะว่าเวลา เรา เบรกเราเร่งมันมันไฟมันจะค้างอยู่ที่ล้อเยอะนะครับ ถ้าไม่ต่อมีปัญหานะ ตัวนี้คันเร่งนะครับ ก็ ต่อเสร็จมาแล้วก็ต่อสายคันเร่งเลยครับ เอาดำใส่ก่อนนะครับ เอาเอาสีที่ตรงกันนะใส่ก่อนนะครับ ดำ แล้วก็เอาแดง แดงนะตรงกัน ตัวนี้มันจะเป็นเทา เทากับขาวนะ เราก็ เสียบกันเลย เป็นสายที่เหลือนะ เสียบกันได้เลย
สำหรับคันเร่งนะคะ
เราเสร็จแล้วเราก็ต่อไฟเข้าเลยครับ เห็นไหมครับ ครั้งแรกเขาจะมีประกายไฟนะครับ แป๊บนะ อ่า อันนี้ก็เปิดสวิตช์นะครับ แล้วเราก็ เสียบแล้วก็ถอดทั้งครั้งนึงนะครับ เพื่อ เลือกทิศทางหมุนนะ
ดูมือนะคะ แล้วดูที่ล้อนะ ช่างทองไปใกล้ๆล้อหน่อยได้ไหมคะ ขออีกทีหนึ่งเนาะ โอเคค่ะ
เราก็เร่งเลยนะครับ เห็นไหม ถ้า ของบางคนไปใส่แล้ว ตรงนี้มันยังหมุนกลับทางอยู่
ถ้ามันยังหมุนไม่ถูกทาง
เราก็มาเสียบคู่เดิมนี่นะครับ
ให้เสียบคู่เดิมนี่นะคะ ตัวเรียนรู้เนี่ยจะมีไว้สองสีนะคะตัวสีฟ้านี่ก็ใช่นะ
เห็นนะครับเห็นไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ดูก่อนครับดูก่อนครับ เสียบแล้วถอดนะครับ แล้วก็เร่งนะครับ แต่ถ้าหมุน
อ่ะให้ดูอีกรอบนะ
ผิดนะครับอ่า แล้วก็
ดูมือนะ
เรามาดูลูกศรเขานะอ่าในลูกศรเข้าไปทางนี้นะอ่าเราก็เสียบให้ไปตามลูกศร
นี่แล้วดึงออก
แล้วก็ถอดออกนะครับ
นั่นค่ะ แค่นั้นเอง
แล้วก็เร่งได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ ตัวนี้คือตัวเรียนรู้ ตัวเลือกทิศทางหมุน ตัวเดินหน้าถอยหลัง แล้วแต่คนจะเรียกเลยค่ะ
แล้วทีนี้เรามาดูเกียร์นะครับหนึ่งสองสามนะ
เนาะ
เกียร์หนึ่งสองสามคือปลั๊กนี้นะครับเดี๋ยวโฟกัสเข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ มีตัวหนังสืออะไรไหมอ๋อนี่
ตัวนี้จะไม่ได้ต่อใส่สวิตช์ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะต่อแบบนี้เลยเอาสีดำนะครับ ดำตรงกลางนะ แล้วเราก็เราเกียร์หนึ่งไว้นะครับ
อ่า
ตัวนี้เกียร์หนึ่ง
อันนี้เกียร์หนึ่งนะคะ
อ่าลองเร่งนะ อันนี้คือเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้เร่งค้างไว้อยู่นะ
เร่งค้างไว้นะคะ สามารถเร่งค้างไว้ได้นะ ดูมือนะคะ
แล้วก็ เราเปลี่ยนเกียร์นะครับ นี่เกียร์สองนะครับ
อ่า เกียร์สองก็ดึงออกมาก็จะเป็นเกียร์สองถูกไหมคะ
อ่า แล้วถ้าเรามาเสียบฝั่งนี้ก็จะเป็นเกียร์สามนะครับ นี่นะครับ
ความเร็วมันก็จะเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ คันเร่ง
นี่นะครับแต่ว่าล้อนี้ กับตัวกล่องเนี่ยเขาเขาจะตัดนะครับเพราะว่ากระแสเขาเกินนะครับ เขาก็จะได้แค่หนึ่งกับสองนะครับ นี่นะ หนึ่ง สอง
นี่ค่ะ ได้หนึ่งกับสองเนาะ พอสามแล้วเขาก็จะตัดนะคะ เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ การที่เราจะเลือกซื้อกล่องนะคะ เราจะต้องให้มันได้ balance กับตัวล้อด้วยนะคะ เนาะ ก็คือล้อมันแรงกว่ากล่อง ถูกไหมคะช่างทอง
กล่องนี้ถ้าจะ ชัวร์ๆเลยก็ประมาณล้อสิบนิ้วนะครับตัวนี้นะสิบนิ้วพันห้าร้อยวัตต์เนี่ยใช้ได้
เนี่ย ถ้ากล่องแดงเนี่ยใช้ล้อสิบนิ้ว แล้วก็พันห้าร้อยวัตต์เนี่ยแรงแรงมากนะคะ เพราะว่า เมียช่างทำแล้วลองแล้วนะคะ มีคลิปให้ดูด้วยก็ไปหาดูได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้ก็มาเรียนรู้กล่องแดงกันนะคะ นี่ค่ะสำหรับล้อนี้ก็เดี๋ยวส่งคืนลูกค้านะคะ เพราะว่าส่งมาเช็คเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลย ใครไม่เข้าใจตรงไหนให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ การคอมเมนต์ให้คอมเมนต์ตามเนื้อคลิปนะคะ ไม่เข้าใจจุดไหนคอมเมนต์จุดนั้นนะคะ เมียช่างจะได้ตอบให้ถูกต้องและข้อมูลไม่ตกหล่นนะคะเนาะ อย่าคอมเมนต์คลิปนี้แล้วดูคลิปอื่นนึกออกไหมคะเพราะว่าที่เมียช่างพูดเพราะว่ามีหลายท่านนะคะดูดูดูคอมแอร์แต่ว่าคอมเมนต์ถามเรื่องกล่องรถไฟฟ้านะคะเพราะฉะนั้นน่ะเมียช่างก็จะตอบตามในคลิปนะคะดูคลิปไหนคอมเมนต์คลิปนั้นเนาะมันจะได้ไม่งงนะ
เพราะว่า เวลาเราตอบคอมเมนต์เราตอบที่หลังบ้านนะ
ใช่เพราะว่าเราตอบคอมเมนต์เราจะตอบข้างในหลังบ้านเลยนะคะไล่ตอบเลยนะไปตอบตอนกลางคืนด้วยนะคะอยากให้เข้าใจแล้วก็บางทีอาจจะมีผลต่อช่องนะคะถ้า ท่านดูแล้วท่านคอมเมนต์ถามอีกเรื่องหนึ่ง คนที่เขามาตรวจสอบช่องเราเขาจะไม่เข้าใจค่ะ เนาะเพราะว่าถ้าเราดูคลิปนี้เราก็ต้องคอมเมนต์ตามในคลิปนี้เนาะโอเคค่ะชอบคลิปไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามใครที่เป็น เอฟ ซี เก่าแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็กดติดตามให้ด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ